ต่อไปครับรุ่น Yamaha X-Max ครับ
ค่ะ
ขอขอขอประกาศรวดเดียวเลยนะครับ
ไป
มา standby เลยครับเพื่อไม่ให้เกิดความช้าครับ อันดับสามครับ
อันดับสามค่ะ
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดค่ะ มา หมายเลขเจ็ดอยู่ไหน X-Max ค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ
อันดับสองครับเป็นรถหมายเลขสามครับ
ค่ะ
และ Yamaha X-Max ที่สวยที่สุดในภาคตะวันออก ได้แก่รถหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสอง เรียนเชิญทั้งสามคันเลยครับ
มาเลยค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ คุณธีรนันท์นะครับสิริสกุลเวโรจน์ผู้จัดการอาวุโสขายภาคกลางตะวันออกเขตหนึ่งครับ มอบของรางวัลให้กับชนะเลิศทั้งสามท่านนะครับ
มาเลยค่ะทั้งสาม
อันดับสามมาก่อนเลยครับ
อันดับ
รถแข่งหมายเลขหกครับ
อ่าตรงนี้เลยค่ะหันหน้าด้านนู้นนะโอเค
รถแข่งหมายเลขหกครับ
อ่ะ
Pirelli ครับ เดี๋ยวจ่อรอเลยครับมาเยอะแล้วครับ
โอเค
รถแข่งหมายเลข X-Max อันนี้เป็นรถแข่งหมายเลขเจ็ดครับโทษทีครับรองชนะเลิศอันดับสามเป็นรถแข่งหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะคะนี่นะคะที่ได้รองชนะเลิศอันดับสามค่ะ
ครับ ต่อไปครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านผู้บริหารจากยามาฮ่าครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ Pirelli ครับมาเลยครับมาเลยครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก Pirelli
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็มี gift set นะคะจาก Pirelli มอบให้ด้วยนะคะ
ท่านผู้บริหารอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ standby ต่อเลยนะครับ
โอเค
ขออนุญาตรวบรัดแบบนี้เพื่อความรวดเร็วครับ
ได้รูปแล้วยังคะ ได้รูปแล้วนะคะ
อ่า
ตอนนี้ตากล้องต้องกดรัวๆแล้วนะ เพราะตอนนี้
ตากล้องครับขออนุญาตนะครับโทษทีนะฮะเดี๋ยวเลนเปียกรถแข่งหมายเลขสามครับ
ค่ะ
Yamaha X-Max ครับเชิญครับ
อ่าด้านสามอยู่ด้านนี้ค่ะ
ครับ คนที่เข้าประกวดแล้วไม่ได้รับรางวัลในรุ่นใดเลย ให้มารับรางวัลปลอบใจที่ข้างเวทีนะครับ เรามีรางวัลให้กับรถประกวดทุกคันครับ
ใช่แล้วนะคะ
และนี่ก็คือผู้มอบรางวัลนะครับ คุณธีรนันท์สิริสกุลเวโรจน์ครับผู้จัดการอาวุโสขายภาคกลางตะวันออกเขตหนึ่งบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะ
รถแข่งหมายเลขสามครับ Pirelli ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
Pirelli ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนครับ Pirelli ต่อเลยครับ คุณปฏิภาณสิริจำรูญวิทย์ครับผู้บริหารบริษัทคอมโมโตครับมอบส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับซื้อเส้นแถมเส้นครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่เลยไม่ธรรมดา
โอเค และผู้ชนะเลิศครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า X-Max ที่สวยที่สุดในภาคตะวันออก รถแข่งหมายเลข
หมายเลข
สอง
อยู่ไหนคะหมายเลขสอง
ร้านเหลิมเลสซิ่ง
อ้าวเลิฟเลสซิ่งเองนะคะวันนี้ ได้ไปเลยอันดับหนึ่งนะจ๊ะ X-Max ค่ะ
คุณสิรินันท์สกุลเวโรจน์นะครับผู้จัดการอาวุโสขายภาคกลางตะวันออกเขตหนึ่งนะครับมอบรางวัลให้กับร้านเหลิมเลสซิ่งนะครับ ผมก็ลืมถามรถที่เข้าประกวดที่ผ่านผ่านมาเลยร้านอะไรกันบ้างลืม รีบจัดครับ
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับจาก Pirelli ครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
Pirelli ชาร์จเลยครับ แล้วก็รับพรมแดง Pirelli ครับ ไปจอดโชว์ที่ไหนครับ ช่างเหลิมครับ
เหมือนเดิม
มีพรมอันนี้ไปด้วยครับ ถือโดยสาวพรหมจรรย์ของออฟฟิศทีม Pirelli ครับ
โอ้โห
ผมได้สองพรมเลยครับ
เอ ออ่านะคะ
ยินดีด้วยครับ
อันนี้ก็อันดับหนึ่งนะคะ จากเหลิมเลสซิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เป้ที่มีใบเดียวในโลก
แล้วเมื่อกี้ล่ะ
ของก๊อฟครับใบนี้แท้
ของก๊อฟ ของนี่แพ้อีกแล้ว